สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2025 นะคะ ชาวราศีกันย์วันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่จะส่งพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ช่วงนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่มาแน่ๆนะ อันดับแรกนะคะ ผู้อ่านก็อยากจะขอทิศทางพลังงานให้กับชาวราศีกันย์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จาก Wisdom Oracle นะ มาแล้ว โอ้โห happy happy ชีวิตดีๆนะคะ มีความสุข พลังงานของความสุข ความร่าเริงสดใส ชีวิตเบิกบานปรากฏขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ อะไรที่คุณเคยยึดเอาไว้ ในอดีต อะไรที่เคยบล็อกคุณไว้เนี่ย เหมือนมันมีการคลี่คลายนะคะ มันผ่อนคลาย มันคลี่คลาย หรือคุณหลุดออกจากล็อกนั้นน่ะ สิ่งที่เคยปิดกั้นปิดบล็อกอะ มาลายหายไปนะคะ คุณยืนอยู่เหนือกุญแจ ตรงนี้เลย แสดงว่าชีวิตมีความสุขดีๆเลยนะคะ มีความสุขมากๆ พลังงานดีงามมากๆ ว้าวมากเลย ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีกันย์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีกันย์นะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณ 9 ไม้เท้านะคะ 1 เหรียญ สัญญาณ 10 ไม้เท้า 8 ไม้เท้า แล้วก็ 4 ดาบ ความตั้งใจมุ่งมั่นอดทนพยายาม สิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งมั่น คุณจะได้รับข่าวดี 1 เหรียญ เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ เป็นไปได้ทั้งชีวิตความรักความสัมพันธ์หน้าที่การงานทั้งหมดเลยนะ พลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีงามมากๆ ถ้าหากคู่ไหนที่ ตกลงใจคบหาดูใจกันอาจจะมีการวางแผนเรื่องการแต่งงานก็ได้นะคะ มันมีซุ้มประตูที่สวยงามมากๆอยู่ตรงนี้นะ พลังงานของเศรษฐีใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หน้าที่การงาน อะไรที่กักกักรอรออยู่ก็จะประสบความสำเร็จ มีสัญญาณแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามา อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีหน้าที่การงานใหญ่โตประมาณนั้นเลยนะ อาจจะเป็น CEO เจ้าของกิจการหรือว่ามีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ พลังงานของการบุกตะลุยไปข้างหน้า การสร้างความเปลี่ยนแปลงจะปรากฏขึ้นมา สัญญาณของคุณเนี่ยมีพลังดีมากๆเลยนะ พลังของความก้าวหน้านะคะ ชาวราศีกันย์ แล้วจะได้พบเจอคู่จากการสื่อสารและการเดินทาง สำหรับหน้าที่การงานก็เป็นไปได้ คุณอาจจะได้รับโอกาสบางอย่างในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วทำให้คุณได้พบเจอคนที่เป็นคู่ของคุณได้นะคะ สัญญาณเหมือนคุณทบทวนอดีตทบทวนชีวิตมา แล้วคุณได้ตื่นรู้หรือเข้าใจอะไรบางอย่าง เหมือนคุณได้พักใจ คุณได้พักผ่อน คุณได้ผ่อนคลายและมีความสุข เรื่องราวที่เคยแบกรับมาตลอดเลยแบบเนี้ย เหมือนคุณจะผ่อนคลายขึ้น คุณจะแฮปปี้ขึ้นนะคะ อย่างพลังงานใบแรกนี้นะ คุณได้ทบทวนชีวิตอะไรบางอย่างด้วยนะ และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ สร้างสิ่งใหม่ นะคะ สัญญาณในเรื่องความรักเป็นไปได้ที่บางคู่อาจจะยังไม่ได้เจอกัน เหมือนคนที่อยู่ไกลกันแต่คิดถึงกันประมาณนี้นะคะ ได้คิดถึงกันระลึกถึงกันนะ ว้าวเลย เรามาดูสัญญาณของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สัญญาณของ6ดาบ สัญญาณ2ถ้วย โอ้โห แล้วก็7เหรียญ พลังงานของการเดินทาง แล้วก็ได้พบเจอคู่ด้วยนะคะ พลังงานของตัวคุณเหมือนคุณได้พบเจอคนรักคู่รักที่เข้ากันได้ดีมากๆ มีเกณฑ์การเดินทางมาเจอกันด้วยนะคะ เกณฑ์สัญญาณเนี่ยชาวราศีกันย์ถ้าหากไม่ได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือเดินทางไกล คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่ชีวิตปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น เหมือนได้ทำอะไรบางอย่างให้ชีวิต ที่ดีขึ้นน่ะ มันเป็นการเหมือน ได้รับผลผลิตผลลัพธ์ที่ดีงามจากสิ่งที่ตั้งใจนะคะ 7เหรียญ คือการดูต้นไม้เติบโต การดูสิ่งที่เราลงทุนทำไปแล้วมันเจริญงอกงามนะคะ พลังงานของความรักก็ได้เจอคู่ สัญญาณของคุณเนี่ย มีทั้งคนที่มีคู่แล้วด้วยนะ ที่เจอคนที่แบบถูกใจปิ๊งดีงามมากๆเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ เข้ากันได้ดีมาก กับคนที่ต้องเดินทางมาเจอกัน รอจังหวะเวลาที่จะเดินทางมาเจอกันก็เป็นไปได้ เรามาดูกันต่อ ขอดูสัญญาณคู่ของชาวราศีกันย์นะคะ เป็นยังไงบ้าง มาแล้ว สัญญาณ1ดาบนะคะ The Star แล้วก็5ถ้วย ว้าว คนคนนี้พลังงานของเขาค่อนข้าง popular เนาะ อาจจะเป็นที่รักที่หมายปอง มีคนแอบชอบแอบชื่นชมเขาเนี่ยค่ะ ใจของเขาเนี่ยเหมือนผูกติด ผูกสัมพันธ์ติดกับใครคนหนึ่ง เหมือนเชื่อมโยงกับคู่ soulmate อยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นตัวคุณเนื่องจากว่ามันมีจิตที่คิดถึงกัน เขาอยากทำอะไรที่มันนอกกรอบ อะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม เขาตั้งจิตอธิษฐานบางอย่างที่อยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตจากเรื่องราวอะไรที่มันไม่ work นะคะ 5ถ้วยเหมือนมีเงาในอดีตอยู่ อะไรที่มันไม่ work ในเรื่องความรักอะเหมือนคนคนนี้อาจจะจมอยู่ในความรู้สึกนั้นนะคะ รอเวลาที่จะหยิบถ้วยความหวังขึ้นมาใหม่ น่าจะต้องใช้แรงใจแรงบันดาลใจพอสมควรนะคะ ที่จะทำให้คนคนนี้เกิดแรงฮึดขึ้นมาเพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะคะ มีพลังของความรักที่ผูกพันกัน ผู้อ่านขอขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีกันย์หน่อยนะคะ ขอขยายสัญญาณคู่ของคุณ โอ้โห 1ไม้เท้า พลังงานของเขาคนนี้มีตาที่3ด้วยนะคะ คนคนนี้เซนส์ดีมากๆ เซนส์แรงนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ตั้งต้นชีวิตใหม่ สัญญาณเหมือนอยากมีชีวิตใหม่ที่มั่นคง โอ้โห 10 ดาบ คนคนนี้อยู่ในช่วงของการชดใช้วิบากนะคะ เขามีวิบากในชีวิตบางอย่างที่จะต้องชดใช้ มันเป็นความรู้สึกที่ยังติดติดกักกักอยู่ในความรู้สึกเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ เขาน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องชดใช้วิบากแล้ว รอจังหวะเวลาการเกิดใหม่ การได้ใช้ชีวิตใหม่ๆที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเขาจะต้องรอให้ชดใช้วิบากให้จบสิ้นก่อนนะคะ โอ้โห ใช่เลย Death and Rebirth ต้องเคลียร์เรื่องราวในอดีตให้จบพร้อมเกิดใหม่ก่อน โอ้โห สัญญาณ The Empress คนคนนี้จะเป็นที่รักเลยแหละ พลังงานของคุณเนี่ย คุณจะรักเขามากๆนะคะ มีเกณฑ์สัญญาณที่เขาคนนี้อยากจะแบบ แต่งงานแล้วมีลูกอะนะคะ โอ้โห สัญญาณเด็กถือเหรียญ พลังงานออกมาว่าคนคนนี้แต่ก่อนอาจจะแบบใช้เงินเก่งนะคะ ประมาณว่าเด็กถือเหรียญคือเริ่มต้นมีเงินเก็บเงินแต่อาจจะมีความหัวร้อนอยู่บ้าง อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ที่เขาคนนี้ เคยเรียนรู้ในอดีตเกี่ยวกับความรักมา แล้วทำให้มีวิบากบางอย่าง จาก การที่เขาบริหารจัดการความรักแบบที่ยังไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะ เขาเลยต้องไปชดใช้วิบากความรัก กับเรื่องราวในอดีต มีอะไรบางอย่างที่คนคนนี้จะต้องเรียนรู้และตื่นรู้นะคะ ต้องเข้าใจชีวิตตื่นรู้ในทิศทางที่ดี แล้วเขาจะได้เกิดใหม่ ความหัวร้อนหรืออะไรที่ยังไม่รอบคอบจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะ มันต้องตื่นรู้และเข้าใจต้องฝึกตัวเอง สัญญาณออกมาว่าเขาจะมีอิสระมากขึ้นจากอะไรที่พันธนาการเขาไว้หรือว่าวิบาก ที่เขากำลังชดใช้อยู่นะคะ มันเหมือนเขาเข้าใกล้การเกิดใหม่แล้วจะทำให้เขาเป็นอิสระจากอะไรที่เคยผูกติดผูกยึดเขาไว้นะคะ พลังงานเนี่ยจะหลั่นล้ากว่าเดิมนะ เมื่อถึงเวลาการเกิดใหม่นะคะ โอ้โห สัญญาณ The Tower ชีวิตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงต้องสร้างใหม่ สร้างสิ่งใหม่ ไม่จมอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะ โอ้โห อัศวินดาบ ต้องมุ่งมั่นตั้งใจ คนคนนี้ต้องลงมือทำเหมือนตั้งความหวังไว้แล้ว ตั้งใจไว้แล้วก็ต้องลงมือทำให้สำเร็จ นะคะ ต้องสร้างสิ่งใหม่ สัญญาณห้าไม้เท้าแสดงว่าใจเย็นเรื่องของการสื่อสารด้วย ต้องบริหารจัดการชีวิต เหมือนเขารอเอกสารหรือรอสัญญาการเดินทางหรือเตรียมความพร้อมเรื่องการเดินทางบางอย่างนะคะ คนคนนี้ นั่นอาจจะเป็นเกณฑ์สัญญาณที่เขาจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ก็ได้นะคะ หรืออาจจะกำลังรอคอยเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะคะ โอ้โห 3ถ้วย อะไรที่ตั้งใจไว้มีแรงอธิษฐานที่ชัดเจนนะคะ เขาน่าจะได้รับสิ่งนั้นนะ เหมือนจิตของเขาผูกพันกับคุณเนี่ย เขาอยากเดินทางมาหาคุณ สัญญาณของ3ถ้วยอาจจะเป็นการรียูเนียนหรือการได้ไปปาร์ตี้ การได้ไปสังสรรค์นะคะ คนคนนี้อาจจะต้องการปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองไปสู่ทิศทางที่ตัวเองต้องการก็ได้ เรามาดูกันต่อ ขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีกันและความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนามาแล้ว โอ้โห 1ถ้วย ว้าวเลย 2ดาบนะคะ สัญญาณของราชาเหรียญ ว้าว มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีมากๆ สิ่งใหม่ที่ดีงามนะคะ กำลังเกิดขึ้นกับคุณนะ เรื่องของความรัก เรื่องของการเงินนะคะ ฐานะการเงินที่มั่งคั่งขึ้น สถานการณ์ในเรื่องความรักเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อะ มันมีเรื่องของการพูดคุยเจรจานะคะ เหมือนเป็นการดิวอะไรบางอย่าง 2ดาบ ในภาพนี้เหมือนดิวกันอะ ตกลงกัน เจรจาแบบวินวินนะคะ แฮปปี้ ไม่ได้ดูมีความเร่งร้อนรีบร้อนหรือว่าโกรธเคืองอะไรอย่างเงี้ยนะ พลังงานเหมือนชิลๆนะคะ แล้วก็ดิวกันตกลงใจกัน ความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องมีการคุยกันเพื่อหาทางออกที่ลงตัว มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ปรากฏขึ้นมา แล้วก็จะมีการสร้างฐานะความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ พลังงานความรักเหมือนได้ค้นพบทิศทางที่ดีมากๆอ่ะ คุณจะแฮปปี้มากขึ้นในเรื่องความรัก หลังจากที่ได้พูดคุยเจรจา ว้าว มาดูสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์นะคะ มาแล้ว สัญญาณราชาถ้วยนะคะ 1ดาบ โอ้โห เหมือนเขาเลย แล้วก็ Holy King ว้าว สัญญาณของการเก็บตัวพักใจหรือว่าการทบทวนเรื่องราวอะไรบางอย่างเพื่อให้ตื่นรู้ ที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ที่มุ่งมั่นจะทำให้ชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักมีเกณฑ์การรอคอยรอจังหวะเวลา ทำให้ชาวราศีกันและความสัมพันธ์อาจจะมองในแง่ของความมั่นคงในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือการสร้างสิ่งใหม่ไปด้วยกันนะคะ พลังงานดีมากเลย สัญญาณบุญ สัญญาณของการตื่นรู้ ความเข้าใจชีวิตอะไรแบบเนี้ย จะทำให้คุณกับเขาอะได้มาลงเอยกันในทิศทางที่วางแผนไว้นะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องรอให้เขาคนนี้ เขาหลุดจากวิบากหรือได้ชดใช้วิบากก่อน แล้วก็ถึงเวลาที่เขาจะได้เกิดใหม่นะคะ แล้วคุณทั้งคู่ก็จะได้มาลงเอยกัน ทีนี้ผู้อ่านขอถาม Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีกันย์บ้างนะคะ โอ้โห Chemistry แรงแม่เหล็ก มีแรงดึงดูดที่เป็นเหมือนแรงแม่เหล็กระหว่างคุณสองคนนะคะ ถ้าได้เจอกันบอกเลย เคมีตรงกันดีงามมากนะคะ คุณทั้งคู่เข้ากันได้ดีมากด้วยนะ คนคนนี้เหมือนแบบเป็นติ่งเลยนะคะ ติดอยู่กับคุณนะ เขาเป็นแม่เหล็กดึงดูดกันนะคะ เคมีดีงาม โอ้โห Wedding กรี๊ดยาวๆ มีแรงดึงดูดการแต่งงานนะคะ ดึงดูดคู่แต่งงาน ดึงดูดการแต่งงาน ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วมีการคบกันอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ พิสูจน์เรื่องความรักได้คุยกันแบบจริงจัง พลังงานความรักจะทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่การแต่งงานได้ อาจจะเป็นจังหวะเวลาสำคัญของชาวราศีกันย์ที่ จะตัดสินใจเรื่องการแต่งงานก็เป็นไปได้ โอ้โห passion หลงไหลคลั่งรักจริงจังนะคะ ประมาณว่าอยู่ด้วยกันแล้วโอ้โห สวีท พลังงานความรักแบบแรงดึงดูดดีมากๆ หลงรักกันจริงจังอ่ะคู่เนี้ย ว้าว โอ้โห flirt เอามาจีบกัน นะคะ <laughs> จีบกัน หวานกันตลอด จีบกันอะไรเนี่ย พลังงานความหวานนะ สำหรับชาวราศีกันย์มิถุนา ถ้าได้เปิดใจคุยกับใครน่าจะหวานมาก คนโสด ถ้าเป็นคู่กันเป็นไปได้ที่คุณจะตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สู่การแต่งงานนะคะ แล้วก็จะหวานแหววกันตลอดเวลานะคะ ติดกันน่ะ ขอข้อความจาก Whisper of Love นะคะ โอ้โห Spend quality time together ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพนะคะ ทุกเวลามีค่า การที่เราได้อยู่กับคนที่เรารักได้คุยกัน นั่นคือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุด ให้เวลากันและกันนะคะ ให้ความรักทำงานในความสัมพันธ์นะ โอ้โห พลังงานสวยมากๆ โอ้โห Love is all around you ความรักรายล้อมตัวคุณนะคะ ชาวราศีกันย์ พลังงานความรักอยู่รอบๆตัวคุณ มีคนรักคุณ แล้วก็อยากให้คุณมีความสุข เหมือนคุณเต้นรำอยู่ท่ามกลางความรักอะ ผู้คนโดยรอบก็รักคุณนะคะ พลังงานของการยอมรับของความรัก พลังงานของความรู้สึกที่อบอวลไปด้วยความรักนะคะ ชัดเจนมากๆเลยตอนนี้ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ